แม่เอ๋นะคะก็มีวิธีที่จะเก็บกะเพราให้นานนับปีเลยค่ะ การเด็ดเลย ต่อไปนะคะเราล้างใบกะเพราก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกนะคะสักครู่เดียวค่ะนับ1 ถึง 10ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราเตรียมน้ำนะคะ ใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่ที่เราลวกนะคะลงไปนะคะ ทั้งหมดเลย น็อกน้ำเป็นน้ำเย็นหรือว่าใส่น้ำแข็งลงไปนิดนึงนะคะเอาเนี่ยค่ะ ยุ่มๆแล้วก็บีบน้ำออก แล้วเราก็นำไปเก็บใส่ตู้เย็นในช่องแช่ฟรีซได้เลยค่ะ ช่องฟรีซนะ